ถ้าพูดถึงสกินแคร์ที่เป็น organic เพื่อนๆนึกถึงอะไรคะ อ่อนโยนแล้วก็อ่อนแรงด้วยหรือเปล่า งั้นโบตั๋นอยากจะชวนมาดูคลิปนี้ด้วยกันค่ะ นี่คือการทดสอบประสิทธิภาพ Makeup Remover ของ สอง สูตรนะคะ ก็คือสูตรเคมีตามท้องตลาด และก็สูตรที่เป็น organic ของแบรนด์ Pellis ค่ะ โดยโบตั๋นนะคะจะแปะสำลีไปประมาณ แปดถึงสิบ วินาทีบริเวณรอบดวงตาที่ใช้เครื่องสำอางกันน้ำนะคะ เพื่อให้รู้ไปเลยว่าเช็ดสะอาดจริงหรือเปล่า มาดูผลลัพธ์กันเลยค่ะ โอ้โห ที่ตาซ้ายนะคะยังมีรอยอายไลเนอร์ติดอยู่เยอะเลยนะคะ ต้องเช็ดซ้ำหลายๆรอบนะคะ ถึงจะออกหมด แต่ว่าด้านขวาเนี่ยที่ใช้ Pellis เนี่ยออกเกือบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ เห็นไหมล่ะคะว่า Makeup Remover สูตร organic ของ Pellis อ่อนโยนแต่ไม่อ่อนแรงอย่างที่คิดนะคะ แต่ความดีงามของเขายังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ เพราะว่าทุกครั้งที่เพื่อนๆเนี่ยเช็ดเครื่องสำอางด้วย Pellis นะคะ ก็เหมือนกับว่าได้ทาบำรุงเซรั่มบำรุงผิวไปด้วยเลยนะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยใช้สารสกัดจากธรรมชาติ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นธรรมชาติทั้งใน part ของน้ำแล้วก็ part ของ oil เลยนะคะ แล้วก็ยังผสานพลังคุณค่าจากสารสกัดพรีเมียมทั้งนั้นเลยนะคะ ช่วยในเรื่องของต้านอนุมูลอิสระ ปลอบประโลมผิวให้แข็งแรง แล้วก็ทำให้ผิวพรรณเปล่งปลั่งอ่อนเยาว์ และแน่นอนค่ะว่าจะไม่มีสิวอุดตันมากวนใจอีกเลยนะคะ หมดปัญหาผิวเสียสะสมและเครื่องสำอางตกค้างอย่างแน่นอนเลยค่ะ และแอบกระซิบนิดนึงนะคะ ตัวนี้นะคะเป็น cleansing ที่เช็ดแล้วไม่แสบตาเลยแม่ love มาก หากเพื่อนๆกำลังมองหา Makeup Remover ดีๆสักตัวนะคะ โบตั๋นยืนยันเลยค่ะว่าถ้าได้ลอง Pellis ตัวนี้เพื่อนๆจะไม่ผิดหวังเลยค่ะ